สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกกอกค่ะ ถือถ้วยไปไหนกันเหรอ
ไปกินมะม่วงแม่
เอาคือสิไปกินบักม่วงบัดนี้คือว่าบ่ให้เด็ดบักม่วงซะ
เอากันไปดูกันนี่ว่าจะกินยังไงนี่แม่ดูนะ
ฮะ
พาไปดูนี่ว่าทำกินยังไง
โอ้กลางร่มออกมาคือเถอะเนาะแค่จะไปกินมะม่วงเนี่ย
ก็แม่ไม่ให้เด็ดนี่
เออ แล้วไม่เด็ดแล้วจะกินกันยังไง
เอาหมอง
มาดูนี่
ไหน โอ้ยมะม่วงฉันกำลังโตเห็นไหมเนี่ย เอาไม่ให้เด็ด ไม่ให้เด็ดกินอย่างนี้เลยเหรอ โต
เอาไหมหมอ
สุโตสองพ่อลูกคือกระดักกระดอแท้
เอากระบอกแห่งเพชร
โอ
ลงมามันจะหัก
้ตายดูสิคะ แม่บอกไม่ให้เด็ดวะซัน
ไม่ได้กินได้นะหมอ
อ๋อไหนดูสิไหนดูสิยังห้อยอยู่เหรอไหนปล่อยมือสิน่ะ
หืม
อ๋อ <laughs> โอ้ยเราจะเป็นพากันกินทุกข์กินยาก กินค่าต้นวะซันพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บ
น้ำลายแตก สมพอพากันถือถ้วยแจวมาคือคักแท้ นะคะสองพ่อลูกนี้ ไหนหมงสักคำสิสักคำโชว์สิ ไหนยองๆนั่งลงกับพ่อสิโอ้ยถือลมมาคืออ้ายเด็ดแล้วนะไง
แม่ หมอง
<laughs> โอ้บอกไม่ให้เด็ดไม่ให้เด็ด
แม่ แน่
โอ้
มันยังไม่ได้เด็ดนะมันหลุดเลยนะหมองเนาะ
ย เอาคาคั่วเลยนะคะมะม่วงมะม่วงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยามเที่ยงยามบ่ายแดดแดดนะคะ กลางร่มมากินมะม่วงกันสองพ่อลูกนะคะคาต้นเลย
ได้เลยหมอ
น้ำเห็นไหมแซ่บเลยไหมพ่อดูนะคะ กินฮอดบ่ห้องแม่ห้องเมียพุ่นนะดูนะคะในถ้วยนี่
น้ำจิ้มคือเด็ด
ยังไม่ได้เด็ดอยู่เลยเนี่ย
ยังไม่ออกจาก
โอ้ยปานนั้นยังว่าบเด็ดอยู่คามืออยู่หลักฐานคามือ หลักฐานคามือนะคะ นี่ สดๆจากต้นนะคะมะม่วงปลูกเองกันหน้าบ้านนะคะ นี่นู่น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 โอ้ยสองพ่อลูกนี่ก็นัววาซานกระเดียกระดอกระดักกระดอหมดจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
โอ้ยตะลิงปิงอยู่แล้ว ปิงไหมตะลิงปิงอยู่ข้างบ้านกับเต็มอยู่
โอ้ไปดูไปดูไปดูเอาตะลิงปิงอีกตะลิงปิงสงสัยตะลิงปิงต้องได้เด็ด
อร่อยมาก
พูดแล้ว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 ยั่ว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 กันมากๆ นะคะ เดี๋ยวไปดูกินตะลิงปิงกันต่อไหม เนาะ ดูตะลิงปิงอีกสัก
ไม่ได้เด็ด
หน่อย สักหน่อย สักหน่อย ป้า ดูสิคะ
ไม่ได้เด็ดเลย
บอกไม่ให้เด็ด บอกไม่ให้เด็ด
เอาไว้เหมือนเดิมได้
โอ้ ดูค่ะนะคะ สองพ่อลูกนี้ โพดแล้ว มานั่งลอยกินบักม่วงนะคะ โพด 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 โพด
นี่
โอ้โห ต่อนะคะ ต่อนะคะ วันนี้เรากินคาต้นกันเลยทีเดียว
แม่กินมะม่วงมากินนี่เนาะหมองเนาะ
มะม่วง เห็นหลักฐานคาตานะคะ ว่ามะม่วงมันหลุดไปแล้วก็
ก็มากินมาตะลิงปิง
ก็ต้องหลบมากินตะลิงปิงกันต่อนะคะ ดูนะคะ
อร่อยมากเลยนะครับ ชุ่มคอมาก
ยั่วๆ ยามบ่ายนะคะ โอ้ย สองพ่อลูกเนี่ยทำงานเพิ่งออกมาจากโรงงานกันนะคะ วันนี้ผลิตหมูยอนะคะ เหนื่อยๆ นะคะ คุณกี่บอกเปรี้ยว อยากเปรี้ยวปากนะคะ แพ้ท้องบ่ หรือจังใดนอ
เมื่อวานนี้ไปงานกัญชามา มันเลยเปรี้ยวปาก
ใช่ไหม
สวยสวย
ไหนคำโตๆ คำโตๆ พี่หมอ
ระวังมันหกได้
อื้อหือ อื้อหือ
มันสดนะ มันกินจากต้นนะหมองเนาะ
ดูนะคะ สดๆ
เปรี้ยวต้องเจอนะครับ
นี่ ปลูกไว้อยู่ข้างบ้านนะคะ นี่ตะลิงปิง
ขึ้นทุกปีนะครับ
นี่
ซูมๆ หน่อยเนี่ย
ดกนะคะ มีอยู่สองต้น อยู่ข้างบ้านเรานี่เอง ปลูกไว้ได้กินนะคะ นี่ นี่นี่นี่ อยู่ข้างบ้านนะคะ อยู่ข้างบ้านกันเลยทีเดียว โอ้ย จะแม่นเพิ่นดก นู่นพี่อ้วน ลูกใหญ่ๆ อยู่ข้างบนเนาะ
ข้างล่าง
นู่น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 
ใหญ่มากก็ไม่ค่อย
ลูกข้างบนมันใหญ่ไง
มัมเบอรี่กำลังขึ้นด้วยแม่
ใช่ มัมเบอรี่กำลังเยอะนะคะ
คำสุดท้ายแล้วฉันไม่ นั่นแหละ
คืนนี้เจอกันเลยครับ แล้วมันจะ
โอ้ เอาคืนนี้เลยเหรอ <laughs> ผมจะว่าวันนี้ช่วงสายๆ บ่ายๆ นี้ก็เอาแล้วนะลูก อื้อหือ ดูพี่หมง ดูพี่หมง อื้อหือ เบิ่ง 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 ซ้อมเบิ่ง เบิ่ง ซ้อมเบิ่ง อื้อหือ
ต้องโซยแล้วแหละ
เห็นไหมคะ สดๆ นะคะ ตะลิงปิงสดๆ โอ้ย น้ำลายไหล น้ำลายแตก ของแม่ทำแจ่วให้ใหม่เด้อ บ่ได้กินน้ำแล้วนี่ฮะ ทำลายจิตใจคนทางไกลนะคะ ตะลิงปิงสดๆ นะคะ ตะลิงปิงสดๆ เห็นว่ากินเอา แล้วกินเอา กินเอา ว่าซั่น
พอแล้วนะหมง
เอาดูเท้า หันมาข้างๆ ดูเท้า
ไม่ไหวแล้วเฮ้ย
อื้อหื
ไปพอนะไป
พอแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ โอ้ยดูนะคะ เป็นไงคะคุณกี้แซ่บ
อร่อยมากส่วงนอนเลยส่วงนอนเลย
<laughs> จุ๋มยังไม่จบจุ๋มยังบอกจุ๋มไม่จบไหนไหนขึ้นมาตรงๆขึ้นมาตรงๆกินดีๆสิให้พี่หมงยั่วๆสักคำสิคะ
เดี๋ยวนะจ๊ะ
ทำหน้าทำตา ยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่เปรี้ยวปากกันอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกาแฟกกอกแล้วก็ช่องคุณกี่กาแฟกกอกนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปด้วยนะคะ
แม่อย่าลืมสิเพจกาแฟกกอก
เพจกาแฟกกอกนะคะ ห้ามลืมนะคะ ทั้งเพจกาแฟกกอกแล้วก็เพจหมูยอน้องนิวนะคะอื้อหือพี่หมงพี่หมงพี่หมง แพ้ทองแล้วจะได้ลานแล้วบนนี้คือจังใดกระดกระดอ สงสัยจะท้องนะคะ กินควายไม่ย่อย โอ้ย ลูกก็ได้ กระดากกระดอสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากไปยั่วๆนะคะ กับตะลิงปิงแล้วก็มะม่วงในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ